เรียกได้ว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก เต้ยจรินพรนางเอกสาวตัวเล็กคนเก่งที่เป็นกระแสอย่างมาก ในบทมาตาลดา ละครที่ฮีนใจใครหลายๆคนได้อย่างมาก ที่ใครๆก็ต้องพูดว่า ถ้าไม่ใช่เต้ยก็นึกไม่ออกแล้วว่าต้องเป็นใคร ทำเอาเรตติ้งสูงมากที่สุดที่เคยมีมา แต่ล่าสุดไม่รู้ว่าสาวเต้ยนั้นเป็นมาตาหรือมาตาเป็นสาวเต้ยเพราะสาวเต้ยได้ออกมาโพสต์ภาพเป้ที่จะไปวิ่ง พร้อมกับระบุข้อความว่าวันนี้ไม่ได้วิ่งหนีหมาและไม่ได้วิ่งหนีหมูแต่ยังไม่ทันเริ่มวิ่งเลย หยุดตรงที่ยืดเส้นแล้วไป จบที่โรงพยาบาลค่ะนาวีฮือ10 โลที่ตั้งใจไว้กราบท่านค่ะ ขอเวลากู้เส้นแป๊บเดียวค่ะ ทำเอาเพื่อนเพื่อนดาราและแฟนแฟนเม้นให้กำลังใจแต่เหมือนจะขำกับความที่เหมือนตัวละครมาตามากกว่า คนสวยรีบหายไวๆนะคะ